ถ้าเราเจอพระชั่วเนี่ยเราจะต้องไหว้หรือคุณจะตบกระบาลมัน บอกตรงๆนะผมรู้สงสารนักข่าว วันนี้นะ บอกตรงๆนะ ผมรู้สงสารนักข่าว ที่ถูกลากมาเป็นแพะ นะแล้วผมเห็นนะเมื่อกี้ดูข่าวอยู่นะชาวบ้านลูกศิษย์ยังไม่ให้อภัยมันก็เรื่องของมึง ลูกน้องผิดพลาดนะครับ มึงควรจะต้องปกป้อง เราทำงานให้กับองค์กรนะครับเมื่อเกิดการผิดพลาด นะครับโดยไม่ได้เจตนา เกิดจากการตั้งใจจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด องค์กรต้องปกป้องคุณไม่ใช่กระทืบคุณนะครับ ลูกน้องแม่งไอ้เหี้ยน่าสงสารผมดูแล้วผมสงสารน้องก็ชิบหายเลยนะกดดันเด็กเขาอยู่ได้ พวกมึงปล่อยให้หลวงปู่ทำแบบนั้นเพื่ออะไร ฮะ มึงควรจะกระทืบไอ้คนที่อยู่ดูแลหลวงปู่ไอ้สัตว์ไม่ใช่มาดูแลนักข่าวกระทืบนักข่าว มึงจะมาอ้างเลยพระเป็นอรหันต์อรหันต์แล้วถูกตัวสีกาได้มันได้ที่ไหนเรา คุณต้องดูข้อนี้ก่อนนะ วันนี้เจตนาหมอปลาที่ไปล่อซื้อเพราะต้องการได้หลักฐานว่ามีพระเนี่ยได้มีการจับต้องสีกาจริงๆถ้าใครเห็นจะต้องติเตียนติติงห้ามปามไม่ใช่เฉย ถ้ายิ่งบอกว่าเป็นอัลไซเมอร์นะยิ่งไปกันใหญ่แล้ว เพราะคนที่จะเป็นบวชเป็นพระได้ จะต้องมีสติสัมปชัญญะ ถ้าไม่อยู่ในสภาพต้องสึกนะครับ กูก็เลยอยากจะรู้หมอปลาผิดอะไรใครจะไปทำอะไรไปแจ้งความจับหมอปลาเหรอ เจตนาหมอปลาเนี่ยเจตนาที่ดีนะขึ้นศาลยังไงก็ชนะให้ทนายโคตรเก่งขนาดไหนก็เอาหมอปลาติดคุกไม่ได้หรอก วันนี้นะหมอปลาเฮ้ยถ้าวันไหนคุณโทรหาผมหน่อยวะผมอยากคุยกับคุณว่ะ เบอร์หมอปลาใช่ไหม นะ ไอ้นี่ก็จะเอาให้กูต้องให้กูมีเรื่องให้ได้ใช่ไหมได้เดี๋ยว
อย่าลามคนนี้จะมีแต่เช้าวัน
แม่งเก่งตัดสินคนนู้นคนนี้กันอะไร
เรื่องรายวันวันย้อนทิ้งไป ไม่แคร์นี้ไปแล้วใจ
หมอปลาไม่กล้ารับ คงตกใจเบอร์ผมแล้ววะ
จุดรักไป
น้ำฟ้าบอกหมอปลาด้วยนะว่าเบอร์ที่โทรไปเมื่อกี้ คือเบอร์พี่เอง ส่งข้อความไปละ พี่กำลังไลฟ์สดอยู่ อยากคุยกับหมอปลาครับ ส่งข้อความหา ภรรยาหมอปลาไปแล้วครับ
ฮัลโหลพี่มาร์คผมหมอปลานะพี่
สวัสดีครับ <laughs> มาเลยเว้ย
พี่ขอกราบขอโทษ
มาเลยเว้ย
ขอกราบขอโทษตอนที่เราด่ากันนะพี่นะ
เอ้ยไม่เป็นไรโอ้โหมันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้วมันผ่านไปแล้วนะ
ไม่เฮ้ยพี่ผมถามไปดิ
นี่เอ้ยเดี๋ยวนะหมอผมบอกนะตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่นะผมขออนุญาตเปิด speakerphone นะ
ได้พี่ได้พี่
โอเคเอาว่ามาแล้ววันนี้เป็นไงบ้างหมอ สู้ๆ
ก็ กินไม่หรู นอนหลับนะพี่
<laughs> ลาเออ
แต่กินไม่หรูนะกินไม่หรูผมเป็นคนที่กินไม่หรู
เฮ้ย แต่คุณอย่าไปยอมแพ้มันนะไอ้พวกลูกศิษย์ส้นตีนมันนะอย่าไปขอเข้ามาพวกมันนะเว้ย ต้องยืนหยัด
คือผม ก็ทำเท่าที่ว่าผมจะพอทำได้พี่มาร์ค
เฮ้ยเราอาจจะขอโทษหลวงปู่นะเพราะว่าเราอาจจะ
เราขอโทษอยู่แล้วครับเราขอขมา
รู้เท่าไม่ถึงการนะเราก็ไม่ต้องไปขอโทษถึงที่เราขอโทษอยู่ที่บ้านนั่นแหละเพราะว่าท่านไม่รู้เรื่องแล้วใช่ไหมไปขอโทษต่อหน้ารับหลังก็มีค่าเท่ากันนะ
ได้ครับ คือหน้า
แต่ผมหมั่นไส้พวกลูกศิษย์แม่งชิบหายเลยว่ะ
ไม่มีอะไรหรอกพี่
เออนะ
ก็ปล่อยเขาก็ปล่อยเขาพี่มาร์คเดี๋ยวผมขอตัวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม
เอออย่างนี้ฝากบอกน้องคนนั้นนักข่าวด้วยนะว่าเฮ้ยน้องเอาเบอร์บัญชีมาเดี๋ยวพี่จะระดมเงินบริจาคช่วยนะ
ทำงานก่อนนะ เขาไม่
เพราะว่า
ขนาดนั้นหรอกพี่มาร์คนะขอบคุณที่เมตตาพวกเราพี่ขอบคุณที่เข้าใจพวกเรานะ
อะไรนะ อะไรนะ ไม่คือน้องก็ตกงานไงเขาทำหน้าที่แล้วตกงานเนี่ยผมแม่งหมั่นไส้ไอ้บริษัทเวิร์กพอยต์มากเลยว่ะ มึงแม่งทิ้งลูกน้องอ่ะเป็นหัวหน้าที่ดีต้องปกป้องลูกน้องไม่ใช่ลอยแพลูกน้อง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับ ครับครับพี่
นะฝากบอกน้องนะให้มีอะไรโทรหาพี่มาร์คด้วยนะ
ครับครับพี่ครับขอบคุณที่เมตตาครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับหมอโอเคครับสู้ๆ
ครับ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  อะไรนะ
นี่แหละ Mark Pitbull เนี้ย ขอขวางโลกนะแล้วกัน <laughs> วันนี้นะผมอยากให้สังคมต้องมีสติวันนี้นะ ผมอยากให้เวิร์กพอยต์ต้องรับผิดชอบนะวันนี้การที่คุณไล่ลูกน้องออกเนี่ยครับ คุณเป็นองค์กรที่แย่มากๆ ลูกน้องทำหน้าที่ ไปทำหน้าที่ไปทำงานให้คุณนะครับ และเขาไม่ได้มีเจตนาชั่วร้ายด้วยนะครับเขาทำหน้าที่แต่คุณไปไล่เขาออก นะวันนี้นะครับพวกเราต้องช่วยกันปกป้อง ไม่งั้นนะคนจะไม่กล้าทำความดีเพราะการทำความดีเมื่อพลาดมาอะไรแม่งสังคมรุมกระทืบเหรอฮะ แล้วใครอยากทำดีวะ จะไล่น้องเขาออกไม่ได้ คุณต้องรักลูกน้องคุณดีครับอยากให้ได้ลูกน้องที่ซื่อสัตย์กับองค์กรคุณต้องปกป้องลูกน้องคุณ ไม่ใช่เอาตัวรอดแบบนี้นะ ทำอย่างนี้ได้ไงครับ รังแกลูกน้องได้ไง